Bonjour สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ aujourd'hui je vous propose encore le lexique ou le vocabulaire hein, sur le titre d'un journal นะคะ วันนี้จะมานำเสนอในเรื่องของคำศัพท์ที่อยู่ในหัวข้อข่าวกันนะคะ แล้วคำศัพท์วันนี้ก็คือคำว่า salon นะ salon สะกด S R L O N salon นี่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยๆชี้เห็นไหมคะ salon ตรงนี้อ่ะในนี้นะคะ Salon de l'agriculture คืออะไรนะคะ เห็นไหมคะอ่ะมาอธิบายก่อนเลยนะคะคำศัพท์คำว่า salon เนี่ยปกติแล้วนะคะ เราจะเเราอะมักจะรู้ว่า salon ก็คืออะไรคะห้องนั่งเล่นหรือ salle de séjour นี่เอง ที่มาที่ไปของคำว่า salon ในสมัยก่อนมันคือ une pièce de réception ก็คือเป็นพื้นที่สำหรับต้อนรับแขกนะคะ dans une demeure privée ในเอ่อบ้านนะคะ private ก็คือเป็นประเภทแบบ palais บ้านหลังใหญ่ๆ สมัยก่อนเป็นสำหรับคนที่มีเป็นคหบดีหรือเป็นผู้ดีต่างๆเขาจะมีบ้านหลังใหญ่เขาจะมีพื้นที่ที่เป็นสำหรับต้อนรับ reception งานเลี้ยงอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะอยู่ใน palais ก็ได้นะคะ หรืออาจจะอยู่ใน hôtel particulier ก็ได้นะคะ hôtel particulier ก็คือบ้านของพวกคหบดีนะคะ พวกพ่อค้าคหบดีต่างๆนะคะ จากนั้นมาคำว่าซาลง แล้วทำไมถึงมาใช้ในในความหมายของคำว่า l'exposition ก็คือมันก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในการใช้ภาษาขึ้นมาซาลงก็เลยกลายมาเป็นคำว่า l'exposition annuelle ก็คือเป็นงาน expo ประจำปี เวลามีงานประจำปีต่างๆ เช่นมอเตอร์ประจำปีหรืออะไรพวกนี้เราจะใช้คำว่าซาลงแทน l'exposition นะคะ เราจะใช้คำว่าซาลงแทน exposition มันก็คือ l'exposition annuelle นะคะ เป็นงาน expo ประจำปี เราจะใช้ซาลงตัวนี้แทน อย่างอันนี้ก็มีความหมายถึงงานเอ่อ expo สำหรับพวกเกษตรกรเกษตรกรรม สินค้าเกษตรอะไรต่างๆ ทั้งหลายนะคะ จะมีความหมายว่าอย่างนี้นะคะ ทีนี้ในปัจจุบันนี้เราก็จะเห็นการใช้คำว่า salon อย่างเช่น salon de thé นะคะ salon de thé คืออะไร มันคือ type de restaurant มันคือชนิดของร้านอาหารนะครูใช้คำว่า restaurant พอมันแปลเป็นร้านอาหารมันก็คือเป็นร้านสำหรับนั่งดื่มชากาแฟ เราใช้คำว่า salon de thé นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็เล็กๆ น้อยๆกับคำศัพท์ว่าซาลงนะคะ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีนะคะ Au revoir et à bientôt. Bonne journée.